สวัสดีครับ มาพบกับผมนะฮะ พอดวอล์กอโลน กับช่องช่องนี้เลย พอดวอล์กอโลน นะครับ วันนี้นำพาข่าวสารมาฝากทุกท่านอีกเช่นเคยนะ แต่ก่อนที่เราจะไปคุยกันนะครับ อย่าลืมไปกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามนะครับ เป็นเพื่อนกันด้วย เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ จะได้ทำคลิปออกมาเรื่อยๆให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันอีกนะครับ ฝากไปกดกันเยอะๆนะฮะ แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องครับที่อยากจะให้ช่วย support กันนะครับ ถ้าเห็นโฆษณามันขึ้นนะครับ ก็อย่าไปกดข้ามมันนะครับ ยังไงฝากดูไปนิดนึงนะ ไม่ถึงหนึ่งนาทีเท่านั้นเอง เดี๋ยวมันก็ผ่านไปนะครับ ช่วย support ตรงนี้กันด้วยก็แล้วกันนะครับ อ่ะ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยแล้วกันนะฮะ วันนี้แน่นอนฮะ ไม่พูดไม่ได้ครับ ต้องมาปรีวิวกันหน่อยครับ วันนี้ศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ ลิเวอร์พูลของเราเนี่ยจะเปิดบ้านพบกับทางเรอัลมาดริดนะ ก็สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์บิ๊กแมตช์ของทั้งทีมอ่าของทีมเรานะครับ ทั้งสองเกมเลยนะฮะ ก็วันนี้จะเจอกับทางมาดริดนะครับ ส่วนวันอาทิตย์นะครับ จะเล่นในบ้านพบกับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ เดี๋ยวเรามาดูอันดับตารางคะแนนก่อนดีกว่านะครับ ตอนนี้เนี่ยอินเตอร์มิลานนะ ขึ้นไปเป็นอันดับหนึ่งนะครับ เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยเขาเอาชนะนะครับทางเรดบูลซัลซ์บวกไปนะครับ สองศูนย์ นะครับ เออ นะฮะ แล้วก็อ่ะเป็นเอาเอาชนะอาร์บีไลป์ซิกฮะขออภัย เอาชนะอาร์บีไลป์ซิกไป สองศูนย์ นะครับ บาร์เซโลนาเมื่อวานก็เอาชนะทางแบดไป สามศูนย์ นะก็ขึ้นแซงเราขึ้นมานะครับ แน่นอนตอนนี้เราอยู่อันดับสามนะครับ วันนี้เนี่ย ถ้าสมมุตินะ บอกไว้ก่อนเลย ถ้าสมมุติเราเกิดเสมอนะครับ ก็จะแต้มเท่ากับทางอินเตอร์นะครับ แต่ผลต่างประตูได้เสียเราจะดีกว่า เราจะขึ้นไปเป็นอันดับหนึ่งเหมือนเดิม ถ้าชนะนะครับ ก็ขึ้นไปเป็น สิบห้า แต้มนะครับ ยังคงเป็นอันดับหนึ่งของเอ่อจะพูดยังไงของตารางคะแนนแล้วกันนะของอันดับตารางคะแนนนะครับ แต่ถ้าแพ้ก็อยู่ไม่น่าจะล่วงไปเกินอันดับแปดแน่ๆครับ ก็น่าจะอยู่แถวๆอันดับสี่ ห้า หกเนี่ยแหละนะครับ ไม่น่าจะเกินนี้แน่นอนนะครับ ถ้าแพ้อุ้ยถ้าแพ้หล่นหล่นเดี๋ยวนะ หล่นไม่น่าจะเกินอันดับหกหรือเจ็ดนะ ขออภัยนะฮะ เพราะว่าโมนาโกยังไม่เตะใช่ไหม เต็มที่ก็หล่นมาอันดับสี่อ่ะ ขออภัยเต็มเออเต็มที่หล่นออกมาอันดับสี่นะครับ เพราะว่ามีโมนาโกทีมเดียวที่ยังไม่ได้เตะนะครับ ที่แต้มเขาไล่เลี่ยเรานะครับ ถ้าสมมุติแพ้นะ อันนี้พูดถึงแพ้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศนะครับ ให้ดูบรรยากาศการซ้อมนะครับ เมื่อวานนักเตะของเราเนี่ยกลับมา ลงซ้อมกันหลายๆคนแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศการซ้อมกันหน่อยละกันนะครับมีนักเตะหลายคนกลับมาซ้อมกันเยอะแยะเลยทีเดียวนะครับนี่ครับโมซาร่านะครับเฟเดริโกเคียซ่าเคียซ่าเนี่ยกลับมาซ้อมก็จริงนะแต่ก็ไปซ้อมแยกเดี่ยวด้วยนะครับเกมนี้น่าจะยังไม่พร้อม นะฮะเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนกลับมาซ้อมแล้วนะครับ แต่ดูแล้วก็ เกมนี้น่าเต็มที่น่าจะมีชื่อเป็นตัวสำรองนะครับแอนดรูโรเบอร์สันก็มาคอตัสซิมิคาร์ดนะครับก็เมื่อวานมีข่าวมาว่าเจ้าตัวเนี่ยเจ็บข้อเท้านะครับน่าจะพักราวๆ สองถึงสาม สัปดาห์นะครับวันนี้ก็เราดูแล้วอาจจะเป็นแอนดรูโรเบอร์สันนะครับอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์หลุยส์ดิอาสเนี่ยฟิตกลับมาซ้อมกันหมดนะครับคาวิวินเคเลเฮอร์ นะครับอิบราฮิมาโกนาเต้นะฮะ นี่ฮะเคเลเฮอร์นะฮะเทรนต์เนี่ยซ้อมแล้วนะครับไลอันกาเฟนแบกก็มาแล้วนะครับจาเรลคอนซ่านะครับดาวินนุนเยส โจโกเมสนะฮะฮาวิเอเลียตก็มาแล้วเหมือนกันนะครับนี่พี่พี่โหน่งของเรานะฮะอันเดอร์สล็อตนะครับนี่ฮะเคียซ่านะครับโดมินิกโซวัสไลนะครับนะก็จะมีรูปเคียซ่าเยอะหน่อยนะฮะ อืมเพราะว่าเจ้าตัวกลับมาแล้วคอดิกักโปครับเคอร์ติสโจนมาแล้วเช่นเดียวกันนะครับ ฟิตพร้อมกันหมดนะครับเกมนี้ นะฮะเราจะเจอกับทางเรอัลมาดริดวาตารุเอนโดนะฮะนี่ฮะบรรยากาศการซ้อมนะครับก็เปิดไล่เลียงไปเจเดนแดนซ์ก็มานะฮะถ้าเห็นอยู่ด้านหลังนะฮะ เออโมซาร่าก็ยิ้มแย้มแจ่มใสดีนะจากที่การที่เขาเพิ่งมาทิ้งบอมไว้ล่าสุดนะก็ไม่ได้มีปฏิกิริยาอะไรนะครับมีถ้าใครเห็นภาพนะผมว่าหลายๆคนก็น่าจะเห็นแล้วอลิซอนก็มาแล้วเหมือนกันนะครับแต่อลิซอนยังแยกยังแยกซ้อมอยู่เหมือนกันนะครับก็ยังอาร์เนอร์เนี่ยก็ยังไม่รีบร้อนที่จะใช้นะเออนะครับนี่ฮะยิ้มแย้มกันหมดครับไม่ได้มี ท่าทางที่จะมีความวิตกกังวลอะไรนะครับเกี่ยวกับ การที่เราจะพบกับทางมาดริดนะครับแล้วก็มาดูบทสัมภาษณ์ของอาร์เนอร์สล็อตกันหน่อยละกันนะครับก่อนเกมครับอาร์เนอร์สล็อตเขา ให้สัมภาษณ์ไว้นะครับในหลายๆเรื่องนะฮะเอาเรื่องแรกก่อนเลยเกี่ยวกับเรื่องของซาร่านะครับในการให้สัมภาษณ์กับนักข่าว นะครับเขาบอกว่าผมคิดว่าเนี่ยผมพูดไปหลายครั้งแล้วนะว่าผมเนี่ยไม่สามารถจะแบ่งปันข้อมูลอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ ได้เลยถ้าคุณดูรูปแบบที่ผมวางเอาไว้คุณจะพบว่าโมเนี่ยจะอยู่กับเรามากกว่าที่เขาจะอยู่นอกทีมและนั่นคือสิ่งเดียวที่ผมสามารถบอกคุณได้ในตอนนี้เราต้องการให้ตัวเลขสถิติหมายถึงตองของโมซาร่านะ อยู่ในจุดที่เป็นอยู่ในตอนนี้ผมไม่คิดว่าเขาเนี่ยจะเสียสมาธิก่อนหน้านี้หลังเกมกับยูไนเต็ดก็เช่นกันที่คุณบอกว่าเขาโพสต์อะไรบางอย่างและวันนี้ผมก็ไม่เห็น อะไรเลยในการฝึกซ้อมเขาดูมีสมาธิเต็มที่ผมคิดว่านั่นเป็นสิ่งที่แฟนๆและสื่อพูดกันเองมากกว่าซึ่งสำหรับเราแล้วมันถือเป็นเรื่องปกติมาก ผมไม่คิดว่ามันจะรบกวนตัวเขาเลย นะฮะหมายถึงการวิจารณ์ของเจมี่คาร์ราเกอร์นะและบางทีมันก็อาจจะดึงเอาสิ่งที่ดีที่สุด ออกมาจากตัวเขาถ้าคุณดูจากผลงานของเขาในฤดูกาลนี้จนถึงตอนนี้ผมคุยกับโมเกี่ยวกับสิ่งที่ผมคาดหวังจากเขาเช่นเดียวกับที่ผมคุยกับผู้เล่นคนอื่นๆเช่นเดียวกัน โมมาฝึกซ้อมทุกวันด้วยรอยยิ้มบนใบหน้าของเขาเห็นไหมฮะ อาร์เนอร์ยังยืนยันเลยว่าโมเนี่ยมีรอยยิ้มตลอดนะครับเขาอยู่ในยิมด้วยหน้าตายิ้มแย้มเขาอยู่ในสนามด้วยรอยยิ้มบนใบหน้าของเขาเขาเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่มีความสุขที่สุดในการฝึกซ้อมเขาทำงานหนักกว่าที่เคยและสนุกกับทุกช่วงเวลาในตอนนี้เขาเป็นคนมีสมาธิมากและจะนั่งอยู่ที่บ้าน ตอนนี้เพื่อคิดถึงเกมในวันพรุ่งนี้อย่างเดียวเท่านั้น อ่าส่วนความพร้อมของ ผู้เล่นนะครับอันเดอร์สล็อตเขาบอกงี้ครับว่าเทรนต์เนี่ยนะครับมีความเป็นไปได้ที่จะอยู่กับทีม ในเกมที่จะพบกับเรอัลมาดริดนะฮะแต่แน่นอนจะไม่ได้ลงเป็นตัวจริงส่วนเฟเดริโก เคียซ่าจะไม่อยู่ในทีมสำหรับเกมในค่ำคืนนี้ยังไม่พร้อมเช่นเดียวกันกับอลิสันเบเกอร์ดิโอโกโจตาและก็ทางกอสตาสซิมิคาส มีความเป็นไปได้มากที่เทรนต์เนี่ยจะอยู่ในทีมแต่ไม่สามารถลงเล่นเป็นตัวจริงได้เลยอาจจะได้ลงเล่นไม่กี่นาทีแต่ก็ต่อเมื่อจำเป็นจริงๆเฟเดริโกเฟเดริโกเคียซ่ายังไม่อยู่ในทีมเขากำลังฝึกซ้อมกับเราอยู่เขายังคงฝึกซ้อมเต็ม session ไม่ได้ฮาวิเลียตอ่ะ เต็มชั่นแบบ เต็ม session แบบฮาวิเลียตไม่ได้ จะอยู่ในทีมแต่ต้องใช้เวลาเพราะเขาไม่ได้ลงสนามมานานแล้วนะฮะ และก็มาพูดถึงการที่ต้องเจอกับเรอัลมาดริดนะครับอันเดอร์สล็อตเขาบอกไว้อย่างนี้ครับว่าแน่นอนว่ามันเป็นเกมใหญ่เรอัลมาดริดและแมนเชสเตอร์ซิตี้พวกเขาครองความสำเร็จได้ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาและลิเวอร์พูลก็อยู่ในอันดับต้นๆของสำหรับคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งของพวกเขาทั้งสองทีม ที่ลิเวอร์พูลคุณมักจะเล่นเกมใหญ่เสมอแต่ทั้งสองทีมนี้พิเศษมันพิเศษจริงๆสำหรับเราในสัปดาห์นี้มันยากที่จะชนะ สำหรับทุกสโมสรในยุโรปเนื่องจากพวกเขาสามารถชนะได้ด้วยวิธีที่แตกต่างกันมากพวกเขามักจะหาวิธีที่จะเอาชนะคู่แข่งหรือผ่านเข้ารอบต่อไปนั่นคือสิ่งที่พวกเขา ทำมันขึ้นมาเป็นพิเศษ แต่ลิเวอร์พูลเองเนี่ยก็มีผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมเช่นกันในตอนนี้ดังนั้นเราจึงตั้งตารอคอยเกมในวันพรุ่งนี้เช่นเดียวกันในอาร์เนอร์สล็อตพูดไว้ประมาณนี้นะฮะก็เดี๋ยวเรามาดูคาดการณ์นะครับรายชื่อ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงกันหน่อยนะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตปรับหน้าจอนิดนึงแล้วกันนะฮะจะได้สะดวกต่อการดูนะฮะ อ่ะโอเคครับ ก็คาดการณ์สิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงนะครับลิเวอร์พูลเนี่ยน่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง เหมือนเดิมนะครับผู้รักษาประตูเป็นคาวิวินเคเลเฮอร์นะฮะแบ็กซ้ายนะครับแอนดรูโรเบอร์สันนะฮะคอสตาซิมิคัสเจ็บนะครับแบ็กขวานะครับก็อย่างที่อาร์เนอร์แกบอกเลยนะครับว่าเทรนต์เนี่ย มีชื่อก็จริงแต่ว่าน่าจะเป็นสำรองนะครับก็น่าจะใช้คอนเนอร์แบดลี่ไปนะครับคู่เซนเตอร์ครับฟันไดกับโกนาเต้นะฮะแดนกลางนะครับมีอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์กับไลอันกาเฟนแบ็กนะครับ แนวรุกนะครับหลุยส์ดีอาร์สนะครับน่าจะกลับมาประจำการแล้วนะครับแทนคอดิกักโปนะครับโดมินิกโซบสไลแล้วก็โมซาร่านะครับ หน้าเป้าเป็นทางดาวิน นูนเยสนะครับส่วนทางเรอัลมาดริดนะครับน่าจะมาในระบบ สี่ สี่ สอง มาดริดเนี่ยตัวเจ็บเยอะนะครับล่าสุดเวเนซุสเวเนซุสจูเนียร์ก็เจ็บนะครับผู้รักษาประตูเนี่ยติโบกูตัวนะครับหลังมีบาเบเด้เนี่ยรู้สึกจะเจ็บนะผมไม่เข้าใจว่าทำไมเขาใส่ชื่อบาเบเด้นะครับอ่ะเอาตามนี้ไปก่อนแล้วกันมีบาเบเด้ครับ อ่าหลุยอาเซนซิโอนะครับอ่าลาอูอาเซนซิโอฮะขออภัยนะครับลูดิเกอร์ครับอันโตนิโอลูดิเกอร์แล้วก็อีกคนหนึ่งครับฟลองเมนดี้นะฮะแดนกลางครับอาดากูแลนะครับคามาวินก้านะครับลูก้าโมดิตแล้วก็จูดเบลลิงแฮมนะฮะส่วนทางคู่หน้าครับมี อ่าบาฮิมดีอาสจับคู่กับคิริยันเอ็มปัปเป้นะฮะก็ การเจอกับมาดริดต้องบอกว่าไม่ใช่เรื่องง่ายขออภัยเมื่อกี้ลืมเปลี่ยนหน้าจอนะการเจอกับมาดริดเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่าย นะครับไม่ใช่เรื่องง่ายเลย นะครับเราเจอมาเนี่ย หลายๆครั้งนะฮะส่วนมาก ผลเนี่ยมันจะออกมา ไม่เป็นดังหวังนะฮะแต่นัดนี้ผมพูดไปแล้วว่ามันเป็นนัดที่สำคัญ นะฮะมันสำคัญเพราะอะไรเพราะว่ามันเป็นเกมใหญ่ในเกมกลางสัปดาห์แล้วเดี๋ยววันอาทิตย์นี้ มันก็เป็นเกมใหญ่อีกที่ต้องเจอกับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย ดีที่สุดคือ เสมอครับ ดีที่สุดคือต้องเสมอไว้ก่อนนะชนะมันก็อีกเรื่องหนึ่งนะแพ้ถ้าแพ้เนี่ย มันอาจนะผมขอใช้คำว่าอาจแล้วกันอันนี้เป็นการวิเคราะห์ของผมเองนะฮะถ้าผิดพลาดยังไงก็ไม่เป็นไร มันอาจจะส่งผลกระทบไปถึงเกมที่เจอกับแมนซิตี้ด้วย แต่ประเด็นคืออย่างนี้ครับเมื่อวานเนี่ยแมนซิตี้ เล่นเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเจอกับเฟเยนูร์ด นำเฟเยนูร์ด สามศูนย์ ครับช่วงท้ายเกม โดนตีเสมอ สามสาม โอ้โหผมบอกเลยว่าแมนซิตี้สภาพจิตใจก็แย่ แย่ตอนนี้คือแย่แน่ๆผมผมกล้าพูดเลยนะครับแต่เราเนี่ย คือแมนซิตี้ตอนนี้กำลังเป๋แล้ว อ่ะเรื่องแมนซิตี้ตัดไปก่อน เอาเราก่อนนะเอาเราก่อนวันนี้ ถ้าไม่แพ้เนี่ยจะดีที่สุดนะฮะเสมอไม่เป็นไรการเจอกับมาดริดมันมีสิทธิ์เสมอได้อยู่แล้วครับเราอย่าไปมองถึงมุมชนะซะเยอะอันนี้พูดในตามหลักความเป็นจริงนะ แต่ถามว่ามีสิทธิ์ชนะได้ไหมก็มีได้เพราะว่า มันเล่นในบ้านนะครับเออลิเวอร์พูลเล่นในแอนฟิลด์เสียงเชียร์ทุกอย่างบรรยากาศมันเข้าข้างเราหมดนะฮะอยู่ที่ตัวนักเตะละแล้วก็อยู่ที่โค้ชละว่าจะวางแผนยังไงกับการเจอพี่แจ้ซึ่งพี่แจ้แม่งเป็นโค้ชที่ ผมว่าแม่งแก้เกมเก่งอ่ะเออผมกล้าพูดเลยว่าแม่งแก้เกมเก่งอ่ะ นะครับคล็อปเนี่ยแกเอาชนะได้สบายๆเลยนะฮะแต่ผมก็ไม่สบประมาทว่าอาร์เนอร์สล็อตจะทำทีมชนะอันเชลอตติไม่ได้ ทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้หมดนะครับผมแค่ขออย่างเดียวว่าไม่อยากให้แพ้เพราะว่ามันอาจจะส่งผลถึงสภาพจิตใจของนักเตะที่จะต้องไปเตะในเกมวันอาทิตย์ด้วยวันนี้ก็เชียร์กันให้เต็มที่นะครับตีสาม ผมว่าหลายๆคนน่าจะตั้งนาฬิกาตั้งเวลา นะครับ ให้ตื่นขึ้นมาเพื่อที่จะเชียร์ นะครับกับการที่ลิเวอร์พูลต้องเล่น เกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกพบกับทางเรอัลมาดริดนะครับวันนี้ก็อย่าลืมแล้วกันเวลาตีสามนะครับมาเชียร์กันเยอะๆผมแน่นอนครับตั้งปลุกแน่ๆอาจจะนอนเร็วแต่หัวค่ำเลยนะครับเพื่อที่จะมารอดูเกมเกมนี้เลยนะฮะไม่อยากให้แพ้บอกเลยนะครับไม่อยากให้แพ้แต่ว่าถ้าสุดท้ายมันทำดีที่สุดแล้วผลมันยังเป็นไม่เป็นดังที่เราหวังก็ต้องตามนั้นนะครับแต่ผมก็จะเชียร์เต็มที่นะครับอ่ะมากันต่อครับ ที่ข่าวกันต่อไปนะครับก็ ทางนักเตะเรอัลมาดริดนะครับหนึ่งคนที่เขามาให้สัมภาษณ์ก่อนเกมนะฮะคนนี้นี่ต้องบอกว่า เป็น เอเย่นให้กับทางมาดริดได้เลยนะ ทำไมถึงพูดว่าเอเย่นเพราะเขาสนิทกับนักเตะของเราครับ นั่นก็คือ จูดเบลลิงแฮมนะครับที่สนิทกับเทรนต์อเล็กซานเดอร์ซันเดอร์อาร์โนมากๆนะฮะจูดเบลลิงแฮมนะครับมาให้สัมภาษณ์ ก่อนเกมที่จะพบกับลิเวอร์พูลนะครับเขาบอกว่าอย่างนี้ครับเขาบอกว่าชัดเจนว่าลิเวอร์พูลเนี่ยเป็นหนึ่งในทีมที่ฟอร์มดีที่สุดในยุโรปพวกเขาอยู่ในอันดับหนึ่งของพรีเมียร์ลีกอังกฤษและอันดับหนึ่งในตารางยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกพวกเขามีผู้เล่นที่ก้าวขึ้นมาอีกระดับนี่น่าจะเป็นการทดสอบครั้งยิ่งใหญ่สำหรับเราอีกครั้งหนึ่งและเป็นเกมที่ดีแต่ผมยังคงมั่นใจว่าเราเนี่ยจะสามารถชนะในเกมนี้ได้ นะฮะแล้วเรื่องเกี่ยวกับนักข่าวก็ถามเกี่ยวกับข่าวการเชื่อมโยงที่จะย้ายมาลิเวอร์พูลแต่ตอนนู้นนะตอนนู้นนะเขาบอกว่าอย่างงี้ครับเขาบอกว่ามันไม่ได้ใกล้เคียงอย่างที่สื่อใหญ่รายงานเลยผมได้พูดคุยกับทางสโมสรไม่กี่แห่ง เมื่อออกจากบูรุเซียดอร์ทมุนด์สโมสรทั้งหมดที่ผมคุยด้วยเคารพผมและครอบครัวผมมากแต่เมื่อเรอัลมาดริดมาเคาะประตูหน้าบ้าน มันก็สั่นสะเทือนทั้งบ้านแล้วจริงๆ <laughs> และเขาพูดนักข่าวก็ถามเกี่ยวกับเรื่องเทรนต์นะเออกับการเชื่อมโยงที่จะย้ายมามาดริดนะจูดเขาตอบไว้แบบนี้ครับเขาบอกว่าเขาเป็นผู้เล่นของลิเวอร์พูลและแน่นอนว่ามันเป็นการไม่ให้เกียรติกันที่จะมาพูดอะไรแบบนั้นที่บ้านของเขาในวันนี้ก่อน เกมสำคัญ และพูดถึงบางสิ่งที่อาจตีความผิดได้ดังนั้นจึงสำคัญที่ต้องคลายความกดดันนั้นออกจากเขาผมอยากให้เขาทำผลงานได้ดีจริงๆตามปกติ แต่ไม่ใช่สำหรับเกมในคืนพรุ่งนี้ และถ้าคุณถามผมว่าผมอยากเล่นร่วมกับเทรนต์ไหมนะเหรอผมอยากเล่นกับเขาและเราก็เล่นด้วยกันในทีมชาติอังกฤษอยู่แล้วเขาเป็นนักเตะของลิเวอร์พูลและเราอยู่ที่นี่และผมคิดว่ามันเป็นการสุภาพที่ผม พูดเรื่องนี้ในที่นี้เอ่อเป็นการไม่สุภาพที่ผมจะพูดเรื่องแบบนี้ ในที่แห่งนี้หรอกนะเอออะไรประมาณนี้นะฮะก็จูดบอกไว้หมดแล้วนะฮะเรื่องเทรนต์แล้วก็เรื่องที่ เขาเนี่ยมีข่าวเชื่อมโยงว่า จะย้าย มากับลิเวอร์พูลในตอนนู้นนะในตอนนู้นนะฮะเขาก็บอกหมดแล้วว่าก็ไม่ได้คุยอะไรกับลิเวอร์พูลนะฮะทุกอย่างก็กระจ่างหมดแล้วนะครับอีกคนหนึ่งนะครับที่มาให้สัมภาษณ์ก่อนเกมแต่เขาไม่ได้พูด ผมไม่ได้หยิบประเด็นที่เขาพูดถึงมาดริดมาผมหยิบประเด็นที่เขาพูดถึงเพื่อนมา นั่นก็คือแอนดรูว์ โรเบอร์สันนะฮะเขามาพูด ถึงเรื่องที่โมฮัมเหม็ดซาลาห์นะครับ ออกมาให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อเกี่ยวกับเรื่องสัญญาของเขานะครับ เอ่อทางแอนดรูว์ โรเบอร์สันนะครับ ออกมาพูดถึงโมฮัมเหม็ดซาลาห์นะครับกองหน้าตัวเก่งว่ายังคงมุ่งมั่นและคงทำงานอย่างหนัก นะครับแล้วตัวเขาเนี่ยนะครับมีความเป็นมืออาชีพสูงแม้สถานการณ์เรื่องสัญญาฉบับใหม่ของเจ้าตัวยังไม่ได้ข้อยุติในเวลานี้เช่นเดียวกับทางเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์และก็เวอร์จิล ฟานไดค์นะครับ แอนดรูว์ โรเบอร์สันนะฮะถูกถามถึงสถานการณ์ของซาร่านะครับในระหว่างงานแถลงข่าวก่อนเกมที่จะพบกับทางเรอัลมาดริดหลัง ใน หลังโมซาร่าเนี่ยให้สัมภาษณ์หลังเกมที่เอาชนะเซาท์แฮมป์ตันในเชิงตัดพ้อด้วยนะครับว่าตัวเขาเนี่ยยังไม่ได้รับสัญญาจากสโมสรเลยนะครับสัญญาฉบับใหม่ นะครับแอนดรูว์ โรเบอร์สันเขาพูดไว้แบบนี้ครับเขาบอกว่าพูดตามตรงนะสำหรับเราในฐานะนักเตะแล้วเนี่ยเราไม่สามารถเข้าไปยุ่งเกี่ยวอะไรได้ด้วยนะครับสิ่งเดียวที่ฉันจะพูดได้ก็คือคุณลองดูโมในวันนี้ เมื่อวาน เขาเป็นมืออาชีพอย่างแท้จริง พูดอย่างยุติธรรมกับเทรนต์ และเวอร์จิล ฟานไดค์ ที่อยู่ในตำแหน่งที่คล้ายกันพวกเขาทุกคนมีสมาธิกับเกมถัดไปพวกเขาเป็นผู้นำในฤดูกาลนี้สำหรับเราในห้องฝึกซ้อมถ้าพวกเขาทำได้เราก็ทำได้ พวกเขาไม่ได้เสียสมาธิกับสิ่งอื่นใด สำหรับผมแล้วโมซาลาห์ดูไม่ได้เศร้าเลยโมเข้ามาฝึกซ้อมด้วยรอยยิ้มบนใบหน้าทุกวันไม่ว่าจะเป็นในยิมหรือในสนามซ้อมเขาทำงานหนักมากเขาเป็นหนึ่งในคนที่มีความสุขที่สุดในในสนามซ้อม เขาดูมีความสุขตลอดเวลาเขาเป็นคนที่มุ่งมั่นมากเขาจะกลับมาที่บ้านเพื่อฝึกซ้อมในคืนวันพรุ่งนี้และ นั่นคือสิ่งที่นักเตะที่ดีที่สุดในโลกเขาทำกันโอ้โห แอนดรูโรเบอร์สันพูดเหมือนอาร์เนอร์สล็อตเลยนะเออพูดพูดว่าโมเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ดูเครียดครับ การให้สัมภาษณ์ผมว่า แกคง ให้สัมภาษณ์เพื่อกดดัน กดดันทีมงานมากกว่านะครับเพราะว่าในรูปผมว่าหลายๆคนก็น่าจะเห็นนะภาพโมที่นั่งอยู่ที่ เอ่อเขาเรียกอะไรเคาน์เตอร์บาร์ที่เป็นกาแฟเนาะที่เอ่อที่ทางสโมสรเราทำขึ้นมาใหม่นะครับเป็นบาร์กาแฟให้นักเตะมานั่งผ่อนคลายกัน ก็มีรูปโมนั่งยิ้มแย้มอยู่นะครับเมื่อกี้ที่ผมเปิดรูปไปก็เห็นภาพโมยิ้มแย้มอยู่ ไม่ได้มีสีหน้าเคร่งเครียดอะไรผมว่า ไม่น่าจะมีผลกระทบเกี่ยวกับฟอร์มการเล่นของเขาในฤดูกาลนี้นะเออแต่หลังจากนี้เนี่ยก็ต้องดูกันต่อไปว่าจะเป็นยังไงนะครับในเรื่องสัญญาเรื่องอะไรก็แล้วแต่แต่ทั้งผู้จัดการอ่ะขออภัยทั้งโค้ชทั้งเพื่อนร่วมทีมเองก็ออกมายืนยันว่าโมไม่ได้เคร่งเครียดอะไรโมมีสมาธิแล้วก็เป็นมืออาชีพมากๆนะครับเทนเองก็เหมือนกันฟานไดเองก็เหมือนกัน นะครับก็เรื่องนี้ก็ต้องตามกันต่อนะฮะเกี่ยวกับเรื่องสัญญานะครับอ่ะมากันที่ข่าวสุดท้ายนะฮะ ไลอันกราเฟนแบร์กครับ เขายังเชื่อมั่นนะครับว่าตัวเขาเนี่ย ยังพัฒนาไปได้ ไกลขึ้นอีกนะครับไลอันกราเฟนแบร์กนะครับกองกลางทีมชาติฮอลแลนด์ของทางลิเวอร์พูลนะครับได้อธิบายการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งของเขาภายใต้การคุมทีมของทางอาร์เนอร์สล็อตนะฮะและก็ระบุด้วยว่าตัวเขาเนี่ยยังสามารถพัฒนาได้มากกว่านี้อีกนะฮะ กราเฟนแบร์กเขาให้สัมภาษณ์ไว้แบบนี้ครับเขาบอกว่า เมื่อคุณมาอยู่กับลิเวอร์พูลเนี่ยคุณอยากจะเป็นสิบเอ็ดตัวจริงเสมอ นะนั่นคือเป้าหมายของผมในฤดูกาลนี้เมื่อเขาบอกกับผมว่าเขาเนี่ยเห็นผมเป็นเหมือนหมายเลขหก ผมเคยเล่นในตำแหน่งนั้นมาก่อนดังนั้นผมจึงรู้ว่าผมเนี่ยต้องทำอะไรและต้องปรับปรุงอะไรผมมีความสุขที่ได้ลงเล่นในตอนนี้ ผมเคยเล่นตำแหน่งนี้มาก่อนและแน่นอนว่าคุณต้องปรับตัวเล็กน้อยกับตำแหน่งนี้แต่ผมคิดว่ามันเป็นไปได้ด้วยดีผมยังคงพัฒนาตัวเองต่อไปและต้องทำผลงานให้ดีขึ้น ผมคิดว่ามันเป็นไปได้ด้วยดีและแต่ผมยังทำได้ดีกว่านี้อีกด้วย นะครับแล้ว ล่าสุดกราเฟนแบร์กก็คว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมนะครับประจำเดือนกันยายนของทางสโมสรด้วยนะครับโดยจากแฟนๆโหวตนะครับ กราเฟนแบร์กเขาออกมาให้สัมภาษณ์ไว้แบบนี้ด้วยนะครับว่าเกมรับของผมเนี่ยยังทำได้ดีกว่านี้ ผมคิดเสมอว่าการโฟกัส ร้อยเปอร์เซ็นต์ และการครองบอลอาจช่วยให้ผมจ่ายบอลผ่านแนวรับได้มากขึ้นและอาจยิงประตูหรือแอสซิสต์ได้ด้วยผมคิดว่านี่คือสิ่งที่ผมสามารถพัฒนาได้ผมมองว่าตัวเองเนี่ยเป็นผู้เล่นหมายเลขหกเพราะผมเคยเล่นในตำแหน่งนั้นและต้องโฟกัสกับตำแหน่งนี้เป็นพิเศษในฤดูกาลนี้ แต่จนถึงท่านี้แต่จนถึงตอนนี้ผมพอใจกับตำแหน่งนี้ทุกอย่างกำลังดำเนินไปได้ด้วยดีนะฮะก็ สุดต้องบอกนี้ว่าสุดนะหลายๆคนผมว่าหลายๆคน ต่างชื่นชมอ่ะเออ แล้วแฟนบอลเองเห็นแล้วว่ากราเฟนแบร์กนะตอนนี้คือจะบอกว่าเดอะแบกในแดนกลางก็ได้นะ เออเขาเล่นดีจริงๆครับเกมรับเกมลุกช่วยได้หมดนะครับคอยสกรีน คู่แข่งไม่ให้มาถึงหน้าปากประตูบ้าน ได้ในหลายๆครั้งนะครับก็โอเคบางเกมอาจจะมี drop ๆลงไปบ้างแต่มันก็ไม่ได้น่าเกลียดนะฮะตอนนี้เนี่ย จะบอกจะใช้คำนี้ได้หรือยังว่าขาดกราเฟนแบร์กเหมือนขาดใจ นะฮะแต่ก็โอเคเราก็ยังมีวาตารุเอนโดไงแต่ว่า อาร์เนอร์เนี่ยแกต้องการกลางที่ ครองบอลได้ครองบอลเหนียวแล้วสามารถพาบอลขึ้นไปข้างหน้าได้นะครับกราเฟนแบร์กตอบโจทย์และอาร์เนอร์ก็ใช้กราเฟนแบร์กเป็นนะครับก็ขอให้เขาพัฒนาอย่างที่เขาบอกแล้วกันว่าตัวเขาจะพัฒนาได้ดีกว่านี้นะครับก็ อยากให้เขาเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมของลิเวอร์พูลต่อไปแบบนี้เรื่อยๆแล้วก็เกมในค่ำคืนนี้ก็อยากให้กราเฟนแบร์ก เล่นดีนะครับบัญชาการในแดนกลางให้ได้ดีเหมือนที่เจ้าตัวหวังแล้วกันนะครับอ่ะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ครบถ้วนข่าวครบถ้วนเป็นที่เรียบร้อยอย่าลืมนะครับเวลาตีสามลิเวอร์พูลมีโปรแกรมฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเปิดบ้านพบกับเรอัลมาดริดนะครับชมจบแล้วอย่าลืมไปกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับวันนี้ผมพอดวากโลนต้องขอตัวลากันไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ